เนี่ยมันเก็บง่ายดี
พี่หนวดทำอะไร
จะอม
ปลูกชะอม ปลูกชะอมให้แม่
ท่านประธานสั่งแล้วนะ
ปลูกชะอมให้แม่ก่อนเอาใกล้ๆน้ำเนี่ย มันจะได้ขึ้นง่ายหน่อย
ตัดไอ้ <coughs> ลำไยนี่ไปคุมมันมาได้หรอ
ไหนต้นลำไยอยู่ไหน
นี่ข้างหลัง
เหรอ
เดี๋ยวมันจะทำรังเหรอแม่ พยายามจะเอาใบมันออกให้หมดเนี่ยเดี๋ยวให้ตัวมันอยู่ข้างในต้องค่อยๆเขี่ย นี่ชะอม
นอนยังไงชะอม
ชะอมเวลาปลูก
เดี๋ยว
นะ ไม่ต้องไปชำ
แม่บอกว่าเอาต้นเอากิ่งเดียวเลย
ตัดนี้ก่อน
เหรอ
ตรงเนี้ยตัด
โง่นี่มันเป็นนะ
รากไม่เดินเห็นไหม
อย่างเงี้ยเอานอนไว้นะ เสียบไว้
เอาสองอันเหรอ
เอามานอนไว้
ไหน ไหนไหน
อย่างเงี้ย
โอ้เอานอนไว้เลยเวลามันออกอ่ะมันจะออกตรงไหน
เดี๋ยวมันจะแตกตรงที่มันมีตาขึ้นมา
มันจะแทงขึ้นมา
กลบไว้แบบนี้ ใช่ กลบไว้แบบนี้ อย่าไปปลูกแบบเดิมมันไม่ค่อยขึ้นหรอกปักลงไปมันรากมันน้อย ถ้าปลูกอย่างเงี้ยมันขึ้นดีแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นตาเต็มเลยแล้วเดี๋ยวมันอยู่ใกล้สายน้ำไง น้ำที่เราจะ ทำระบบน้ำหยด
พี่หนวดอันนี้พี่หนวดปลูกไว้เหรอเนี่ยหรือมันขึ้นเอง
ไหน ไหนครับ
เป็น
ก็มาหยอดไว้เนี่ย
พงไว้เลยเนี่ย
ก็ เอามาหยอดไว้เอามาฝังไว้
ต้นอะไรนะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผักชีใบใหญ่อ่ะ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อย นี่แหละ เนี่ยจะฝัง เราเอาสายน้ำเรามีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันพุ่งอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ก็จะชำอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันก็ขึ้น ปลูกง่ายๆแบบนี้แหละไม่ต้องไอ้นั่นเยอะคือเอาปลูกใกล้ๆมืออ่ะเราจะได้เก็บง่ายไง
ไปเธอมดแดงไอรีนยืนดิ มา มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉงตุ้งแฉงเมื่อก่อนไอรีนก็เต้นเพลงเนี้ย อ่ะเธอ
เต้น
มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉงตุ้งแฉง
อันนี้อ่ะ เดี๋ยว พักก่อน พักต้มน้ำกินกาแฟก่อนขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็เลย เดี๋ยวแดดเริ่มออกแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไป ลงไปข้างล่างเดี๋ยวขี้เกียจอ่ะเดี๋ยวจะหุงข้าวกินบนนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน เดี๋ยวเราไปตักน้ำกันดีกว่าเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนเพราะว่ามันมี น้ำไม่มี เดี๋ยวไปเอาน้ำมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ มาหุงข้าวหุงปลากินกัน ขี้เกียจลงไปละ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาหุงข้าวดีกว่า เดี๋ยวจะได้ เอาน้ำมาหุงข้าวแล้วกินกาแฟกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวทำงานต่อดีกว่า เดี๋ยวแดดมาไม่ไหวมันจะร้อน
ไหนพี่หนวด
เดี๋ยวจะไปเอาน้ำเดี๋ยวไปตักน้ำในลำธาร
โอ้โห
เดี๋ยวพาไปดูว่าเราทำบ่อไว้ จริง
อุ๊ย แล้วไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่าไหมเก็บก่อน
มา เดี๋ยวตาก เมื่อวานลูกมาโอ้ยลูกตัวหนัก ลง